ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเข้าคูหารับบัตร2ใบพัฒนาประชาธิปไตยพร้อมใจไปเลือกตั้งสนับสนุนโดยห้องบันทึกเสียงนาดอนเร็คคอร์ดอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี